สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูวัฏจักรชีวิตของหนอนผีเสื้อนะคะ เนื่องมาจากว่าคุณแม่ได้เจอหนอนผีเสื้อตัวใหญ่มากนะคะ อยู่ในสวนบอนสีหลังบ้าน ซึ่งน้องเขาได้มากัดกินใบบอนนะคะ เสียหายไปเป็นจำนวนหลายใบมากนะคะ ในตอนที่เจอน้องเขาเนี่ย น้องผีเสื้อตัวนี้ น้องหนอนผีเสื้อตัวนี้นะคะ มีขนาดใหญ่มากนะคะ เราก็เลยจับมาเลี้ยงซะเลยนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อให้น้องเขาด้วยนะคะ เราตั้งชื่อว่าน้องจีจี้นะคะ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แต่ว่าชื่อจีจี้เนี่ยเด้งขึ้นหัวมานะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะชื่อน้องจีจี้ละกันนะคะ ในตอนที่พบน้องจีจี้เนี่ย น้องเขาตัวใหญ่มากแล้วนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะมีอายุมาได้สักประมาณสิบกว่าวันแล้ว ในช่วงชีวิตของหนอนผีเสื้อในช่วงที่เป็นหนอนฟักออกจากไข่มานะคะ เขาจะมีอายุอยู่ประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก วัน แล้วก็จะทำการกินใบไม้สะสมพลังงานไปเรื่อยๆ อย่างอันเนี้ยน้องเขาตัวใหญ่มาก แปลว่าน่าจะมีอายุมากแล้วนะคะ ซึ่งน้องเขาก็มีอายุมากแล้วจริงๆ เมื่อเวลาผ่านไปสักวันถึงสองวันเนี่ย น้องเขาก็เอาใบบอนนะคะ มาสร้างเป็นรังนะคะ แปลว่าน้องเขาเตรียมตัวที่จะเปลี่ยนร่าง จากร่างหนอนเนี่ยกลายเป็นร่างดักแด้นะคะ เราก็เลยแอบส่องน้องเขาดูนะคะ แอบรื้อรังน้องเขาเล็กน้อย ปรากฏว่าเออ น้องเขาเปลี่ยนร่างเป็นดักแด้แล้วจริงๆนะคะ ซึ่งดักแด้เนี่ยก็จะเป็นโซนสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ แปลว่าน้องเขาน่าจะเป็นหนอนผีเสื้อกลางคืนนะคะ เราก็สังเกตต่อไปรอเวลาผ่านไป ซึ่งการเป็นดักแด้เนี่ยก็จะประมาณสัก สิบห้าถึงสิบหก วันเช่นกันนะคะ สำหรับวัฏจักรชีวิตของหนอนผีเสื้อ ซึ่งก็ในคืนวันที่ สิบหก กันยายนนะคะ เราก็พบว่าจีจี้เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนร่างไปแล้ว ตอนเช้าเรามาเจอว่าจีจี้ได้กลายเป็นผีเสื้อเรียบร้อยนะคะ ซึ่งก็เป็นผีเสื้อกลางคืนจริงๆด้วย น้องเขาก็จะมีลายทางสีเขียว สีขาวอมน้ำตาลแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยจีจี้กลับคืนสู่ป่าบอนหลังบ้านนะคะ เริ่มต้นวัฏจักรชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง บ๊ายบายจ้า